พี่น้องเอ๋ย ไขตามคองมองตามคัน คือแสงจันทร์นั้นสวยเด่น พวกพี่น้องก็คงเห็นวงเจริญในเทื่อนี้ สิไขสี่ปองนิทาน นำนิทานพื้นบ้านบอกว่าทันสมัย เอาให้มันทันใจท่านผู้ฟังบ่มีซ่า อันว่ากาเมนั้นเป็นศีลธรรมอันดับหนึ่ง ขอจงคิดให้ถึง ขอจงคิดถี่ถ้วน ข้อ 3 นั่นให้ยินต่อ ทีมงานหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ จักน้อมนำเสนอนิทานโบราณร่วมสมัย จากปลายปากกา บทประพันธ์ของอาจารย์โจ ไทยราช นำเสนอในท้องเรื่อง บุญบ่สมข้าวแจก ฟังเอาเด้อพี่น้อง สิได้กล่าวแถลงบท จะกล่าวถึงคนใจคน สิกล่าวจาแถลงตา ฉากแรกพาพี่น้องมาพบกับครอบครัวของพ่อสินธรรม